บทที่ 1390 อะไรกัน แกหมดแรงแล้วเหรอ เฉินผิงหัวเราะพลางกล่าว หนุ่มน้อยแกแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้แต่นี่มันแค่ตัวอย่างบางตอนเท่านั้น ตู้ตากล่าวเท้าของเขาสั่นเล็กน้อย จากนั้นพลังงานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็เริ่มพุ่งพล่าน พลังชีในร่างกายของตู้ตากำลังฟื้นตัวทีละน้อย แต่ผู้คนรอบตัวเขารู้สึกว่าอากาศรอบตัว พวกเขาเย็นลงอย่างกระทันหัน ในไม่ช้าพลังชีของตู้ตาก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ ซึ่งทำให้เฉินผิงประหลาดใจ เขาไม่รู้ว่าตู้ตาใช้ทักษะประเภทใดถึงสามารถเติมพลังชีให้เต็มได้ในเวลาอันสั้น ตู้ตาพึมพำอะไรบางอย่างในปากของเขา ดวงตาของเขาใหญ่เท่ากระดิ่ง ทองแดง และในไม่ช้าก็มีแสงที่พร่างพรายบนปลายดาบ ราวกับว่าดวงอาทิตย์ ดวงเล็ก ระเบิด แสงออกมาทันใด และผู้คนก็ไม่สามารถลืมตาได้ในทันที ขณะที่ดวงตาของเฉินผิงอยู่ในภวังค์เขาก็รู้สึกถึงลมกระโชกแรงพัดมา รวดเร็วราวกับสายฟ้า เฉินผิงหันหลังไปด้านข้างความเย็นเยือกก็ผ่านใบหน้าของเขา เขารู้สึกถึงอากาศเย็นๆที่ปลายดาบด้วยซ้ำ หลังจากพลาดการโจมตีตู้ตาก็หลบ และถอยกลับ และปลายดาบก็เริ่มฉายแสงอีกครั้ง ตู้ตากำลังวางแผนที่จะโจมตีเฉินผิงในขณะที่เฉินผิงสูญเสียการมองเห็น เฉินผิงเห็นว่าตู้ตาต้องการทำซ้ำกลอุบายเดิมๆ เขาจึงฟันด้วยดาบสังหารมังกรในมือของเขา พลังดาบสีเขียวฟันไปที่ตู้ตาทันที บังคับให้ตู้ตาต้องหลบ และขัดขวางไม่ให้เขาร่ายพลังเวทอีกครั้ง เฉินผิงมองไปที่ตู้ตาใบหน้าของเขาก็มีท่าทางเคร่งขรึม เช่นกัน แม้ว่าการฝึกฝนของตู้ตาจะเหมือนกับตนเอง แต่เขาก็มีทักษะแห่งพลังเวท ซึ่งก็คือความแข็งแกร่งของเขา ไม่ใช่นักฝึกฝนทุกคนที่จะรู้จักพลังเวท ทักษะเช่นนี้หายากมากบนโลกใบนี้ เนื่องจากวิธีการฝึกฝนสายเซียนนั้นแพร่หลาย และนักเวทก็ค่อยๆเสื่อมถอยลง และมีคนเพียงไม่กี่คนที่ฝึกฝนมัน ในที่สุดพลังชีก็หมดลง และผู้คนมากมายก็จำทักษะเวทก่อนหน้านี้ไม่ได้ เมื่อพวกเขาต้องการเรียนรู้ทักษะนี้อีกครั้ง พวกเขาก็พบว่าพลังเวทเหล่านั้นดูเหมือนจะหายไปจากโลกนี้ และทักษะระดับสูงเหลืออยู่ในโลกเพียงไม่กี่แบบเท่านั้น ตู้ตายังใช้พลังเวทอีกประเภทหนึ่ง แสงที่ปลายดาบไม่ได้เกิดจากพลังชีในร่างกาย แต่พลังเวทต้องการพลังจิต และมีเพียงพลังจิตเท่านั้นที่สามารถเปิดใช้งานทักษะนี้ได้ ตู้ตาต้องการแข่งขันกับเฉินผิงในพลังเวท แกต้องการต่อสู้กับฉันในพลังเวท งั้นฉันจะเล่นกับแกสักหน่อย หลังจากที่เฉินผิงพูดจบ เขาก็เก็บดาบสังหารมังกรของเขาลง จากนั้นเฉินผิงก็ประสานนิ้วทั้งสองเข้าด้วยกัน แสงสีทองก็ฉายแวบขึ้นที่ปลายนิ้วของเขา ด้วยนิ้วนี้แสงที่พร่างพรายพุ่งตรงไปที่หน้าอกของตู้ตา ตราบใดที่นิ้วนี้กระทบมันจะเจาะทะลุร่างของดูต้าได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ตู้ตาก็เป็นผู้ช่ำชองในการต่อสู้เช่นกัน มีประสบการณ์และความสามารถในการตอบสนองที่แข็งแกร่ง ทันทีที่เฉินผิงเคลื่อนไหวร่างของตู้ตาก็หันไปทางด้านข้าง จากนั้นลมฝ่ามือที่พัดแรงก็พัดเข้าหาเฉินผิง เมื่อเห็นเช่นนี้ร่างของเฉินผิงก็ฉายแวบขึ้นและเฉินผิงที่เหมือนกันหลายตัวก็ปรากฏขึ้นในทันที แต่ละคนดูสมจริงมากจนทำให้ตู้ตาต้องขมวดคิ้ว ในตอนที่ตู้ตาตกตะลึงเฉินผิงก็มาถึงแล้ว จากนั้นเขาก็ต่อยลงไปแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนกำปั้นของเขาอย่างกระทันหัน ตู้ตารู้สึกถึงอันตรายที่อยู่เบื้องหลังเขา และผมของเขาก็ลุกขึ้นทันที ปัง ตู้ตาถูกหมัดของเฉินผิงฟาดเข้าที่หลังอย่างแรง เขาเซไปข้างหน้าและวิ่งออกไปจนเกือบจะล้มลงกับพื้น การต่อยครั้งนี้ทำให้ใบหน้าของตู้ตาดูแย่อย่างมาก ไอ้หนูวันนี้แกจะต้องตายแน่ ตู้ตาคำรามและเจตนาฆ่าอันแข็งแกร่งก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นร่างของดูต้าก็ถูกแสงจางๆปกคลุม จากนั้นเขาก็ต่อยเฉินผิง เฉินผิงไม่กลัวเลยและต่อยตาม ปัง บทที่ 1391 เฉินผิงโดนหมัดของตู้ตาเข้าเต็มๆ และหมัดของเฉินผิงก็เข้าที่ร่างของตู้ตาอย่างแรง ทั้งสองคนเริ่มต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ใครจะรู้ว่าหมัดของเฉินผิงที่โจมตีใส่ตู้ตาไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆ และแรงถีบกลับมหาศาลก็แผ่ออกมาจากร่างของตู้ตาทันทีทำให้เฉินผิงหมดสติทันที ร่างกายของเฉินผิงเหมือนลูกปืนใหญ่ กระแทกพื้นอย่างแรงและกระแทกหลุมลึกลงไปในพื้นดิน สหายตู้ทำได้ดีมากฆ่ามันซะ เมื่อเห็นเช่นนี้จูจื้อซานก็ตะโกนด้วยความตื่นเต้น คนอื่นๆก็ส่ายหัวเช่นกัน เพราะรู้ว่าคราวนี้เฉินผิงต้องพินาศแน่ๆ หลงจิงกัวหรี่ตาลง เฉินผิง เฉินผิง แกมันยังเด็กเกินไป ในสายตาของทุกคนเฉินผิงจะต้องตายในวันนี้แน่นอน หมัดก่อนหน้านี้ตัดสินความแข็งแกร่งของทั้งสองคนในทันที ตู้ตาไม่ได้ระบาดเจ็บใดๆ แต่เฉินผิงถูกน็อกเอาท์และผลลัพธ์ก็ถูกตัดสินไปแล้ว เฉินผิงฉันยอมรับว่าแกเป็นอัจฉริยะแต่น่าเสียดายที่อัจฉริยะไม่มีวันอยู่ได้นานในโลกใบนี้ ตู้ตาเดินไปข้างหน้ามองลงไปที่เฉินผิงในหลุมลึกและพูดอย่างใจเย็น เฉินผิงยืนขึ้นกัดฟันและมองไปที่ตู้ตาแล้วร่างของเขาก็ระเบิดออกมาอีกครั้ง มุ่งตรงไปที่ตู้ตา หมัดสีทองโอบล้อมตู้ตาในทันทีด้วยพลังทำลายล้าง ทว่าครั้งนี้ตู้ตากลับยิ้มกว้างและไม่หลบเลี่ยงใดๆเลย ปัง มีเสียงดังอีกครั้งและหมัดของเฉินผิงก็โดนตู้ตา แต่เขาตกใจกับแรงถีบกลับมหาศาลและอาเจียนเป็นเลือดและล้มลงด้วยเสียงดังสนั่น ตู้ตามองดูท่าทางน่าสมเพชของเฉินผิงแล้วหัวเราะ ฮ่าฮ่าเฉินผิงให้ฉันดูหน่อยว่าแกยังมีพลังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ ไปต่อเถอะ เสียงหัวเราะของตู้ตาเต็มไปด้วยความเหน็บแนม และจูจื้อซานก็มีรอยยิ้มที่หม่นหมองบนใบหน้าของเขา เมื่อเห็นฉากนี้มีคนบางส่วนเริ่มแยกย้ายกันไปนี่คือการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งความตื่นเต้น ในตอนแรกฉันคิดว่าเฉินผิงสามารถต่อสู้กับราชาตู้ได้ แต่ที่ไหนได้ท่าดีแต่ทีเหลว และฉันไม่คาดคิดว่าราชาตู้จะจงใจปล่อยให้เฉินผิงทำตั้งแต่แรก เมื่อหลายสิบปีก่อน ตู้ตาก็มีฝีมือสูงส่งอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาเก็บตัวมาหลายสิบปีแล้ว เฉินผิงจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร น่าเสียดาย น่าเสียดาย ถ้าเฉินผิงมีไหวพริบมากกว่านี้ เขาคงไม่ตกต่ำมาถึงจุดนี้ ทุกคนพูดคุยกันและบางคนก็จากไปแล้ว เฉินผิงขมวดคิ้วมองตู้ตาและหยิบดาบสังหารมังกรออกมา เมื่อเผชิญหน้ากับดาบสังหารมังกรของเฉินผิง ตู้ตาไม่ประมาทเลย แม้แต่น้อยในตอนนี้ และยังคงมีรอยยิ้มเยาะเย้ยอยู่บนใบหน้าของเขา เฉินผิงไม่พูดอะไรก้าวเบาๆ และร่างของเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที และดาบสังหารมังกรในมือของเขาก็ฟันลงมาอีกหน พลังดาบกลิ้งเข้ามาอย่างท่วมท้น ราวกับจะทำลายความว่างเปล่าทั้งหมด พลังดาบทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและกาแล็กซี่ก็สั่นสะเทือน เมื่อเผชิญหน้ากับพลังดาบกลิ้งนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของตู้ตาก็หายไปในที่สุด แต่เขาก็ยังไม่หลบ เฟียง ดาบของเฉินผิงฟันไปที่ร่างของตู้ตาทำให้เกิดเสียงแหลมคม แต่ตู้ตาไม่ได้ระบาดเจ็บใดๆ ในขณะที่เฉินผิงดูเหมือนจะถูกอาวุธมีคมฟันเข้าที่หน้าอกของเขา รอยเลือดลึกๆปรากฏขึ้น และเขาก็กระเด็นถอยหลังไปทันที รอยแผลเป็นบนหน้าอกของเฉินผิงลึกมาก จนเห็นกระดูกและเลือดก็ไหลออกมาไม่หยุดมันน่าตกใจมาก ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่คิดว่าแกยังจะกล้าใช้ของมีคมอีก วิธีนี้แกจะตายเร็วขึ้น ตู้ตาเยาะเย้ย เฉินผิงมองไปที่บาดแผลบนหน้าอกของเขา และเก็บดาบสังหารมังกรลง ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่าง การโจมตีทุกครั้งจะสะท้อนกลับครั้งนี้ บาดแผลจากดาบนั้นเห็นได้ชัดว่าเกิดจากดาบที่เขาเพิ่งฟันไป ตอนนี้เฉินผิงก็เหมือนกับกำลังฟันตัวเอง ยิ่งเขาฟันแรงขึ้นแรงถีบกลับก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เฉินผิงไม่คาดคิดว่าตู้ตาจะรู้ทักษะแปลกๆเช่นนี้ ทันใดนั้นมันก็ทำให้เฉินผิงรู้สึกมีเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อย บทที่ 1392 ฮ่าฮ่าเฉินผิงฉันสงสัยว่าวันนี้แกจะหนีรอดได้ไหม วันนี้ฉันจะตัดหัวแกแล้วแขวนไว้ที่ประตูของพันธมิตรบูเพื่อบอกให้โลกรู้เพื่อให้พวกเขาเห็นผลที่ตามมาจากการต่อต้านพันธมิตรบู จูจื้อซานหัวเราะอย่างมีชัยเมื่อเห็นว่าเฉินผิงได้ระบาดเจ็บสาหัส เฉินผิงไม่สนใจจูจื้อซานแต่จ้องดูตู้ตาและหัวเราะทันที ตู้ตาตกตะลึง แกกำลังจะตายอยู่แล้ว แม่งยังคงมีอารมณ์ขันอยู่อีก หัวเราะหาพ่องมึงเหรอ ตายเหรอ ใครบอกว่าฉันจะตายความสามารถของแกไม่เพียงพอที่จะฆ่าฉันได้ ฉันเห็นพลังเวทของแกแล้ว ดังนั้นฉันก็มีวิธีที่จะทำลายมันอยู่แล้ว เฉินผิงพูดอย่างใจเย็น ฮึ่มเฉินผิงถึงแม้ว่าแกจะเห็นพลังเวทของฉัน แกจะทำอะไรได้แกทำลายพลังเวทของฉันได้ด้วยเหรอ ตู้ตาไม่เชื่อว่าเฉินผิงจะมีความสามารถเช่นนี้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ เฉินผิงกล่าวแล้ว จู่ๆแสงสีทองก็ฉายแวบเข้ามาในดวงตาของเขา ตามมาด้วยกระแสจิตสำนึกโจมตีตู้ตา เนื่องจากพลังใดๆก็ตามจะถูกผลักด้วยพลังเวทของตู้ตา เฉินผิงจึงวางแผนที่จะใช้จิตสำนึกโจมตีและตัดพลังจิตของตู้ตาโดยตรง ตราบใดที่เขาไม่มีพลังจิตตู้ตาก็ไม่สามารถใช้พลังเวทใดๆได้ ฮึ่มแกประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป แกกล้าใช้พลังจิตโจมตีฉันด้วยพลังจิตอันน้อยนิดของแกมันจะเขย่าฉันได้อย่างไร ตู้ตาไม่สนใจในแง่ของความสำเร็จในทักษะเวท ตู้ตาไม่คิดว่าจะมีใครเหนือกว่าเขาได้ หากความสำเร็จในทักษะเวทนั้นสูง พลังจิตก็ต้องแข็งแกร่งแน่ ดังนั้นตู้ตาจึงไม่กลัวการโจมตีทางจิตของเฉินผิงเลย เขาต้องการใช้มันเพื่อเปลี่ยนเฉินผิงให้กลายเป็นคนสมองเสื่อม จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเฉินผิงห่อหุ้มตู้ตา จากนั้นก็ฉายแวบเข้าไปในสมองของเขา ขณะที่จิตสำนึกทางจิตของเฉินผิงเข้ามา แสงสีทองก็ฉายแวบขึ้นในจิตใจของตู้ตา ตัดขาดจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเฉินผิงทันที ตู้ตาอมยิ้มอย่างเย็นชา พลังจิตนี้อ่อนแอเกินไป แต่ก่อนที่ตู้ตาจะพูดจบรอยยิ้มของเขาก็พลันหยุดนิ่งลงทันใด เพราะเขารู้สึกว่าพลังจิตที่ล้นหลามกำลังไหลเข้ามาในใจของเขาอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับคลื่นสึนามิที่ไหลมาไม่สิ้นสุด พลังจิตที่ทรงพลังและพุ่งพล่านนี้ทำให้จิตใจของตู้ตาหยุดนิ่งในทันที เขาต่อต้านอย่างสิ้นหวัง แต่พลังจิตของเขาดูไม่มีนัยสำคัญเมื่ออยู่ต่อหน้ามหาสมุทรอันกว้างใหญ่แห่งนี้ เฉินผิงมองไปที่ตู้ตาที่หยุดนิ่ง และรอยยิ้มเยาะปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา หากตู้ตาไม่ได้ดูถูกเขาตั้งแต่แรก การที่เขาจะรุกรานสมองของตู้ตาในภายหลังก็คงเป็นเรื่องยากเล็กน้อย เฉินผิงคว้าโอกาสนี้กระโดดขึ้นต่อหน้าตู้ตาในทันที จากนั้นก็ต่อยเขาอย่างแรง แต่ในเวลานี้ตู้ตากำลังอยู่ในภาวะหยุดนิ่ง และดูเหมือนว่าทั้งคนจะไม่เห็นเฉินผิง ในลมหายใจเดียวหมัดของเฉินผิงก็ไปถึงตู้ตาแล้ว เมื่อเห็นว่าเฉินผิงกล้าที่จะโจมตี และตู้ตายังคงนิ่งอยู่ จูจื้อซานก็หัวเราะเยาะ ฮึ่มเฉินผิงถึงแม้ว่าแกจะใช้พละกำลังทั้งหมด แกก็ไม่สามารถทำร้ายสหายตู้ได้หรอก จูจื้อซานไม่รู้ในเวลานี้ว่าตู้ตาไม่ได้หลบ แต่กลับตกอยู่ในอาการชะงักงันชั่วครู่ ปัง หมัดทองคำของเฉินผิงมาถึงตรงหน้าตู้ตาในขณะนี้ ดวงตาของตู้ตาหันไป และเขาก็ตื่นขึ้น เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังหมัดของเฉินผิงตู้ตาก็เหงื่อแตกพลั่ก เขาต้องการหลบเลี่ยงโดยสัญชาตญาณ แต่ก็สายเกินไปแล้ว เฉินผิงกระแทกหน้าอกของตู้ตาอย่างแรง และหมัดนี้ทำให้หน้าอกของตู้ตากลายเป็นรูเลือดทันที ร่างของเขากระเด็นถอยหลังและล้มลงกับพื้นอย่างแรง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จูจื้อซานตกตะลึง และมองตู้ตาด้วยความไม่เชื่อเขาคิดว่าหมัดนี้น่าจะทำให้เฉินผิงกระเด็นออกไปเหมือนเมื่อกี้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะเป็นตู้ตาที่กระเด็นออกไป และรูเลือดที่หน้าอกของเขานั้นก็ดูน่ากลัวมาก